พาณิชย์เปิดใหญ่มหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา IP Fair 2024 รวบสุดยอดนวัตกรรมชั้นนำ เจาะลึกตลาดไอเดียต่อยอดธุรกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา พาณิชย์เปิดงานมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา THE X POWER สุดยอดความคิดนำเศรษฐกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญาอย่างยิ่งใหญ่ นำสุดยอดผลงานนวัตกรรมจากองค์กรชั้นนำทั่วประเทศไทย จับคู่ธุรกิจ และบริการให้คำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญาครบวงจร มุ่งสร้างโอกาสทางการค้า เพิ่มมูลค่าทางธุรกิจด้วยทรัพย์สินทางปัญญา จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-18 สิงหาคม 2567 ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ ชั้น 5 และชั้น G ค่ะ
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเปิดงาน IP Fair ซึ่งเป็นงานของกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 สิงหาคม จริงๆแล้วงานนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับการนำสินค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์ องค์ความรู้และนวัตกรรมมาเพื่อให้กับประชาชนผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษามาดูว่าการที่เราจะทำธุรกิจค้าขายเนี่ยมันต้องมีการความคิดสร้างสรรค์ มี นวัตกรรม มีการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าตัวเองครับ จากที่ได้เดินชมเนี่ยก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นรองประเทศอื่นในโลกนี้เลย เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นวัตกรรมทางด้านอาหารนะครับ ทางด้านเทคโนโลยี เราได้มีพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นปตท ไม่ว่าจะเป็น SCG ทางมหาวิทยาลัยนะส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยก็จะเป็นเรื่องส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องการ นวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เป็นการ ที่ผ่านมาจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการค้นพบอาหารที่เกี่ยวกับ ชะลอวัย anti aging แต่ขณะนี้เนี่ย มันไปมากกว่า การ anti aging แล้ว มันเป็นเขาเรียกว่ามีนวัตกรรมที่แบบ ทานเข้าไปเพื่อซ่อมแซม ส่วนเขาเรียกเซลล์ในร่างกาย เป็นการย้อนวัยไปแล้วนะครับในรายละเอียดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง SCG หรือปตทเนี่ยเดี๋ยวจะให้เขาอธิบายเพิ่มในส่วนของนวัตกรรมที่ทาง เขาเรียกว่า บริษัทเอกชนของไทยที่เป็นชั้นนำของประเทศเนี่ยเขาจะอธิบายในรายละเอียดได้เยอะขอบคุณครับ อยากจะฝากเชิญชวนทางทั้ง ประชาชนผู้ประกอบการนิสิตนักศึกษานะครับ หรือว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยมาดูว่า วิธีการที่จะขับเคลื่อนประเทศเนี่ยหรือว่าวิธีการที่ประเทศไทย จะไปสู่ก้าวข้ามกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลาง การจะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนดีขึ้นเนี่ยให้มาดูที่งานนี้มันจะเห็นว่านวัตกรรมต่างๆ ที่เป็นมากกว่าที่เราคิดนะครับ ไม่เป็นมากกว่าแค่ ข้าวเป็นมากกว่าสินค้าเผือกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเขาประดิษฐ์ไปจนกระทั่งทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่าง เขาเรียกว่า อย่างมหาศาลจนเราคิดไม่ถึงขอบคุณครับ
ทาง SCG นะครับก็วันนี้ได้มี ส่วนร่วมในงานนะครับ ก็สิ่งที่เรานำมาจัดแสดงก็จะเป็น นวัตกรรมของเรานะครับ วันนี้ไฮไลท์ของเราก็คือการนำ อวนนะประมงที่ใช้แล้วนะที่หมดสภาพ กลับมา upcycling นะเป็น วัสดุทดแทนนะครับ Marine Material แล้วก็ใช้ไปทำเสื้อทำหมวกทำกระเป๋านะครับ แล้วก็จะมีนวัตกรรมอื่น ๆ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง packaging นะที่รีไซเคิลกลับมา กับ กระเบื้องอะไรต่างๆ ที่เป็นการใช้ ครีเอทีฟครับ ก็ เชิญชมในงานได้ครับ
ในส่วนของปตทเองนะครับ วันนี้เราก็ มีนวัตกรรมนะครับที่ผ่านการจดทรัพย์สินทางปัญญาหลาย ๆ นวัตกรรมนะครับ ทั้งนวัตกรรมที่เราทำในเชิงของไฮโดรคาร์บอนนะครับ ตัวที่เป็นการทำในเรื่องของ EV Charger นะครับ ตัวที่เป็นเรื่องของ วัสดุปิดแผลนะครับ รวมทั้ง นวัตกรรมที่บริษัทในกลุ่มปตทดำเนินการด้วยนะครับ เรามีหลากหลายมากนะครับ วันนี้ถ้าสนใจสามารถเชิญชมในบูธของปตทได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
เดต้านิวครบสดทุกข่าว